สวัสดีค่ะ วันนี้ออกล่าหาเห็ดอีกแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะมื้อนี้เพื่อนสาวพอเห็ด <laughs> เห็ดมันปูนี่แหละค่ะ มันอยู่ใต้หญ้าวะค่ะมาเก็บกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ใต้หญ้าเนี่ยเน่าเบิดแล้วค่ะได้บุ จ้ะ เนี่ย ค่ะเบิ้ง <laughs> หลายดอกอยู่เด้อล่ะ คุณน่ะ นู่นอีก ร้านอยู่ใต้หญ้าค่ะเพื่อน เบิ่งดู ค่ะเดี๋ยวมาเก็บกันนะคะ เน่ามันสีเน่าแล้วตอนนี้เพื่อนๆ ถึงหมอกเมื่อวานนี่แล้วเนี่ย เนี่ยค่ะ สวย อันนี้เน่า นี่เน่าแล้วค่ะ เด้อ เพื่อนสาวเพื่อนบ่เอา เพื่อนบ่เอาเห็ดอันนี้แล้วเพื่อนเบื่อ <laughs> เพื่อนก็เลยยกให้ข่อย ข่อยบ่เบื่อเห็ด <laughs> เนี่ยค่ะ บานสวยด้วย <laughs> ไตหญ้าคักนะ อันนี้ก็เน่า บ่ได้มาโดดแล้วปลาส่งทางด้วย นะคะ ขามันเหนียวนะ โอ้ยมันสิเปียเบิดแล้วตอนนี้เพื่อนๆมึงดู เห็ดนะ จะได้เนาะ บ่ขึ้นล้าดอกแต่ว่านังเป็น
ขึ้นราไหม
จังค่ะ ไม่ขึ้นนะ แต่มันเหมือนมัน
ขาวๆบนหัวใช่ไหม
แต่เราคิดว่ามัน เปียกน้ำอ่ะ
อ๋อก็ฝนมันตกอะ
แล้วทีนี้
มันฉ่ำน้ำใช่ไหม หนักดีจังเลยอย่างเงี้ยถ้าเก็บไปขายอ่ะ
อ๋อแต่มันสีมันไม่ค่อยสวย
ถ้าเก็บไปขายหนักดี ข้างในป่าสวยอยู่เด้น่าเดินเข้าไปดู
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดู
ข้างในนู้นน่ะขวามือที่ตัวเอง
เราเดินเข้าไปเมื่อกี้มันแห้งๆ
นั่นน่ะตรงข้างในนั่นอีกอ่ะเพราะว่าเราไม่เคยเดินเข้าไปไง
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
แต่ไม่กล้าเดินเข้าไปคนเดียว
โอ้มันจะเน่าหมดแล้ว เราไม่มานานแล้วเนาะ เป็นขาวๆ
เนาะโอ้นี่ อันนี้มันก็ยังมีอยู่เด้
เสียดายเนาะ
มันก็ยังมีอยู่
จังสีเราบ่เคยมาจักเทื่อ
เราไม่
<laughs> ได้บ่ค่อยงามปานใดค่ะ
เคยเดินมาตรงนี้เนาะตัวเอง
เราไม่เคยเข้าตรงนี้
เนี่ยมันสวยนะแต่ขาโห
สวย
ประกวดนางงามไม่ได้ขาสั้น
โอ้ขาสั้น
เออ
เนาะ
ขาสั้น
เออ
เห็นปะขามันสั้น
แต่มันก็โตแล้วนะ
อ๋อมันโตแล้ว เพียงแต่ว่ามันคงก็แบบมีหลายพันอ่ะเนาะ ขาสั้น
วันนี้น่าจะดวงดีอยู่หรอก
เจ
เพราะว่า
อเห็ดตอนเข้ามา
เจอเห็ดตอนเดินเข้ามาอยู่ สวยด้วยดูดิ อันนั้น กำลังโตเลยอ่ะ ดูดิ มื้อนี้ใส่ถุงมืออยู่ด้วยค่ะ <laughs> เพราะว่ามักจับเห็ดเทียน
ที่ไม่รู้จัก
ที่บ่รู้จักแล้วบัดนี้ก็ ถ้าบ่ได้ใส่ถุงมือเสียห้างเที่ยวต้องไป จับขนมจับหยังกินใช่ไหม แล้วบ่ได้ล้างมืออีกต่างหาก
เมื่อวานเราก็อย่างนั้น
เห็ดบ่รู้จักเห็ดพิษเห็ดหยังจ้ะ มักจับ เดี๋ยวเราถ่ายตัวเองเก็บ
ตัวเองเก็บด้วยดิ
เราเก็บแล้วนะให้ตัวเองเก็บเลย
ช่วยเก็บกัน เราเก็บช้า
สวย เราไม่ตัดขาแต่พอไปถึงบ้านเหนื่อยนะแบบขี้เกียจมาก
วันนี้แบบ โหไม่ต้องตัดเลยอะ
<laughs>
บางอันก็ไม่ต้องตัดเลยอะ
แต่ถ้าเรา
โอ้ย
ใช้มีดตัดเลยมันก็ดีนะ
มันก็ไม่ต้องไปทำที่บ้านแต่ว่าบางทีมันเวลามันรีบไง
เนี่ยลองดู
ดูขาดิ
ขาสั้นนี่ลอง
โอเค ไป
ค่ะเบิ่งค่ะเพื่อนๆอุ้ย สวย
มาจากตรงไหน
มองละ กลุ่มน้อยๆแต่ก็ยังดีอะค่ะเพื่อนๆอ๋อเก็บสะสมมันยัง
ขอให้เจอเนาะ ใช่
คือมันยังดีอะเนาะ
ดีนะ
ดีกว่าเราเดินไม่ได้เลย
ก็ยังมีกำลังใจให้เดิน
อ่า
เนี่ยมันถูกตัดไปแล้ว
แต่มันก็มีคนหาก่อนเราแล้วแหละ
อ๋อใช่ ตา
แต่เขาก็หาไม่หมดหรอก
ใช่ยังเหมือนเรา <laughs> เรายังเดิน
เราเดินผ่านไง
ผ่านไปผ่านมายังเจออีกเลย บางทีก็แล้วแต่
สวย แต่ขามันก็ไม่ยาวมากหรอก เราติดนิสัยชอบไปเก็บแต่ดอกเล็กๆ <laughs> มันเคยเนาะ แทนที่เอาไว้ให้มันโตแล้ววันหน้าเรามา อะไรประมาณเนี้ย เบิ่งดูพี่น้อง มีอยู่2-3ดอก สวยพร้อม คือมีหน่อยแท้ <laughs> นี่ได้แต่ขา3ดอก อู้นี่ดอกหนึ่ง มีอีกดอกหนึ่ง มันมีอยู่แต่มันมีน้อย ขายาวดีให้อยู่นี่
ถ้าตัวเองเก็บคนเดียวแล้วรีบไปวางไหน
เก็บคนเดียวก็ได้คนเดียว <laughs> เก็บด้วยกัน ได้มากได้น้อยก็แบ่งกัน
เฮ้ยขายาวอยู่ด้วย
สวย
ขายาวอยู่
สวยจะตาย เราไม่ได้เรียก
เฮ้ยแสดงว่ามันมีด้วยว่ะ
เพื่อนฝรั่งมา
นู่นนู่นอีกนู่นนู่นอีก เฮ้ยต้องดูดิ
เพราะเราไม่แน่ใจไงว่า
ตัวเอง ตัวเองนู่นอีกนู่นอีกดอกสองดอกสามดอกมันโผล่ขึ้นมา
ใช่ สวย เราไม่แน่ใจว่า มันจะมีเห็ดอันนี้ไหม เพราะแกชอบกินเห็ดอันนี้มาก
ใช่
เราก็ไม่กล้าชวนเขามา
เพราะถ้าเกิดว่าอ๋อ ไม่หรอกถ้าเกิดว่าเราชวนมาแล้วเขาไม่ได้เขาก็จะแบบ
ใช่ เพราะเขาจะ
อย่างเรามากับดวงเราก็บอกแล้วใช่ไหม เพราะว่าเราได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าเกิดว่าพาเขามาแล้วเขาไม่ได้อะเราก็จะรู้สึกไม่ดีไปด้วยไง
ใช่
เพราะเราแบบ
แล้วทีนี้
พาเขามาแล้วไม่ได้เห็ดเอ้ยหลอกพามาหรืออะไรวะหรืออะไร
เออ
ก็ดูเราเดิน
แต่เราอะไม่มีปัญหาหรอก เราอะได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
แต่ ถ้า ชวนเขามาด้วยอย่างเงี้ย อันนี้ดอกเล็กอยู่นะ เราทิ้งไว้อยู่
อืม
เนี่ย แล้วทีนี้ เขาก็ต้องคิดว่าเออมาแล้วต้องได้อะไรเงี้ย
ใช่
เราก็เลยไม่กล้าชวน
ไอเราก็รู้สึกไม่ดีไปด้วยนะถ้าเกิดว่ามาพาเขามาแล้วเขาไม่ได้เนี่ย
เขาไม่เคยมาที่นี่
อืม
เราก็เลยคิดว่าเออเอาไว้ปีหน้าดีกว่า
อืม
เราถึงจะชวน เพราะเขา ก็ชวนเราไปที่ไอ้นี่ของเขาเนาะ
อ๋อ
ที่เก็บเห็ดที่ลับเขาอะ <laughs> ที่ความลับอะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ไม่ความลับแล้ว ไม่มีแล้วความลับตอนนี้ คนอื่นไปเก็บก่อน <laughs> เพราะแกชอบเห็ดไอ้นี่มาก สวยงามค่ะ วันนี้โชคดีมากเลย
อืมครั้งแรก อืม
มื้อนี้สิบ่ได้ลำใส่เห็ดบ่น้อเนาะ
<chuckles>
เพราะว่าหมู่ใหญ่ๆเด้อสิลำใส่เห็ด <laughs> บ่ได้บ้านะคะ แต่แก้บน <laughs>
โอ้มันดีใจเนาะคนเจอเห็ด
อ๋อดีใจค่ะเพราะเราไม่ค่อยเจอแบบนี้
ใช่ถ้าคนเก็บเห็ดจะรู้สึกว่าเวลาเราเจอเห็ดโหมตื่นเต้นขนาดไหนความรู้สึกมันแบบ
เห็ดมันสวยด้วย
มันดีใจอ่ะ เนี่ยมันเหมือนเห็ดปวกเลยตัวเองเนี่ยแต่สี
นะ
<laughs> สีส้มแป๊ดเลย
อ๋อ เอ้ยตรงไหนบ้างวะที่เราเจอ
เนี่ย
ค่อยๆหาแล้วกัน
เนี่ย เนี่ยจ้าเธอ
นะ
เนี่ย
โอ้มองไม่เห็นเลย
มันหลบมุม
<laughs> โอ้ดูดิดอกเล็กๆก็มี
ดอก มันกำลังโผล่
ดอกสีดำก็มีอ่ะเธอ มันไอ้นี่
เนี่ยมันกำลัง
เนี่ยเล็กๆอยู่เนี่ย
เนี่ยมันกำลังออก
โอ้เดี๋ยวคราวหน้ามาอีกนะ เรามาดูอีก
ใช่ ปล่อยไว้สักอาทิตย์นึงก็มา
อีกหนึ่งอาทิตย์มาอีก
เจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เป็นไรก็
เพราะวันนี้เราก็เสี่ยงดวงมาเนาะ
ดวงคนเรามันก็
วันนี้ดวงดีค่ะได้เห็ดงาม
มีแล้วก็หาไม่ได้
<laughs>
เจอไม่ได้หมดนะ
อันนี้สวย ดอกซีด นี่ค่ะ กลิ่นเห็ดไอเนี่ยทำให้ปวดหัวนะ มีไหม เนี่ยค่ะ
ป้าดว่าแหมคู่แฝด
<laughs>
<laughs> กลุ่มนึงไอ้ที่หัวมัน
เนี่ยค่ะเพื่อนๆเบิ้ง นี่ค่ะ ดอกกำลังงามค่ะ เห็นไหมค่ะ ว่าทันได้บาน พูดนะ เดี๋ยวมาเก็บสองดอกนี้กัน ย่างแทบสิเหยียบมันเนาะ มันสีมันเบิ่งยาก เบิ่งสองดอกนี้ <laughs> วันนี้วันเฮง สามดอกอุ้ย ขาทอกกล้วยเลย ป้าดเบิ่งดู อยากได้ขามด้วย <laughs> ทายทั้งนี้บ่ถนัดเว้ย นี่ต้องฝั่งนี้ พูดนะ เพื่อนๆเบิ่ง มันกรอบไหมมัน อันนั้นไว้ มุนง่ายๆตัวนี้ สามดอกนี่ก็โอ้ยสวยเลย พูดนะ พูดนะมึงดู <laughs> อวบแห้งโอ้ยมีหอดอันนี้ มีหอดตัวถาก อิว นิ่มมือ <laughs> ไม่อยากจับตัวนี้ พูดนะ เนี่ย สวยนะ เจอไหมแถวนั้นเจอเหรอ เราก็เดินผ่านนะดิ
เนี่ย
เนี่ยมาดูนี่นี่ แล้วก็กลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนู้นด้วย เก็บอยู่ดอกเพื่อนๆเอ้ย ถ้าทิมไว้ย่านมันอันมาบ่ทันเพิ่น <laughs> เดี๋ยวเพิ่นเก็บก่อน ดอกสำนีกำลังดีอยู่ ถ้ามันบานนี่มันสิได้หลายอยู่เลยนะ คุณนะ ดู ดอกตูมๆอยากเอามีดตัด ถ้ามีดตัดนี่มันปาดทิ่มหมดเลยเนี่ย ทั้งดอกน้อยดอกใหญ่
ยัง
เดี๋ยวตั้งกล้องกันหน่อย ตั้งขากล้องกัน
โอ้ยฉันจะกรีดเป็นภาษาอะไรดี ไม่ได้เจอเยอะขนาดนั้นแต่ว่ามันเจอบ่อยไง
อ๋อ
ดอกสองดอกก็ดีใจอ่ะ
นี่มันก็ดอกมันบ่ทันได้บานค่ะเพื่อนๆแต่มันก็สวยค่ะเนี่ย
เดี๋ยวบางทีก็เจอขาแบบนี้ ยาว
เก็บได้อยู่ ถ้ามันบานก็สิได้หลายอยู่แล้ว ถ้ามันบานก็สิโอ้ยเก็บม่วนหมดละ
ไม่ได้เรียนรู้
อยากเก็บสองมือนะ <laughs> ปีแรกค่ะที่มาเก็บอยู่ป่านี่ เพราะว่าบ่รู้นะทุกปีบ่ได้มาดอก ที่มาเก็บเห็ดเนี่ยเห็ดดำเนี่ย สุปีบ่ได้มาดอก ปีนี้พากันลองมาเบิ่งว่า มันน่าจะออกอะไรเงี้ย ค่ะ แต่มันก็ออกอีหลี รู้สึกว่าคนสิบ่ใครรู้จักดอก เพราะหยังเพราะว่า ถ้าเขารู้จักเขามาเก็บแล้ว ข้างในนี่นะ เพราะว่าส่วนมากป่านี่เขาสิผ่าน เขาสิพากันย่างผ่านค่ะเพื่อนๆ ถือกินเห็ดอันนั้น
ตัดไปแล้ว
มันบ่น้อยแฮงเลยเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย พอดีเลย หรืออาจจะมีคนมาเจอไว้เนาะแต่เขายังไม่มาเก็บ จะว่าบ่มีไผรู้จักมันบางทีก็เป็นไปบ่ได้ เพราะป่าเห็ดเนี่ยผู้ใดก็รู้จัก เขาอาจสิทิ่มตัวน้อยไว้ แต่บังเอิญเรามาเจออะไรประมาณเนี้ย <laughs> ถ้าได้เห็ดดำหลายก็สิ แจกเห็ดดำนี่แหละพี่น้องเลย เพราะเห็ดผึ่งบ่ได้เลยปีนี้ เอาเห็ดดำไปซุปเอาเด้อ <laughs> แจก FC ค่ะ FC เพื่อนๆ ที่ติดตามมาแตะโดน ค่ะ เพราะว่า เราได้กิน ของแซ่บ เพื่อนๆ FC ก็ต้องได้กินเหมือนกัน โอ้ยได้แต่ขา พอกินอยู่นี่กินอยู่นี่ก็พอละ กินอิ่มอยู่นี่พอแล้ว <laughs> หลายเพราะ มีให้เก็บอยู่เพื่อนๆ นี่ค่ะกำลังงามมึงดู ไว้สะอ่อนจังเลย คุณน่ะ สิพยายามขยับซ่าๆนะ จังว่าตาลาย สองดอก ตั้งเทียกับฝ้าวน้ำเห็ด นี่ วันนี้เก็บแบบใจเย็นค่ะ วันนี้ไม่รีบ นี่กำลังขึ้น ทางนี้เห็ดดอกใหญ่กว่า ก็แถวบ้าน อุ้ยสวยงามค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะอยู่ใต้หญ้ามอส จะขายาวๆสวยๆ วันนี้บ่ไปไกลอะค่ะวนหาแถวนี้แหละ มันมีเห็ดอยู่นะ โอ้ยสวยเบิ่งดู สวยสองดอก <laughs> นี่เพื่อนๆงามให้ อู้ยสุดยอด ย่านแต่มันมุนเหรอเวลาเก็บ นี่ค่ะ ดอกสองดอกยังดีเลย เพราะมันงามไหมนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆเบิ่งดู โอ้ย เนี่ยค่ะ สวยมาก คุณน่ะ โอ้ยลองดู นะ นี่ค่ะ อีกดอกนึง เห็นบ่ เขี่ยเบิ่งดู น่ะใต้บ่น่ะ มันจะเอา ขาเห็ดมาถิ่มไว้ ป่านี่แหละแต่หังอยู่ทั้งพูน หามันออกอีกหามันเกิดอีกซะเนี่ย เอามาถิ่มไว้ บ่กล้าไปถิ่มลงถังขยะเสียดายมันเนาะ โอ้ย พุ่นน่ะ แม่นอีกพุ่น หมองนึงกะ สี่ห้าดอกก็ยังดีอ่ะ มันหังงามพร้อมมึงดู เจ้าโอ้ย พุ่นน่ะเบิ่งดู บ่ให้สะออนได้จั่งใด เบิ่งค่ะเพื่อนๆดอกงาม อันนี้ดอกน้อยอยู่ หนึ่งดอก เนี่ย นอนเอ็ดเลียดอยู่ จ้ะ นี่ค่ะ ฮอยเหยียบบ่เนี่ย เป็นหักๆ นี่ค่ะเบิ่ง เห็นบ่ค่ะ อีกสองดอก งามแฮงโอ้ยดอกเนี่ย ดอกหัก สวยมั้ง นะ เหรอ อุ้ยนางบอกทั้งคุณกันหลายสั่น เก็บเอาอยู่นี่กัน <laughs> อยู่นี่ก็พอได้เก็บอยู่ เนี่ยค่ะ วันนี้ได้เต็มตะกร้าแน่นอน <laughs> เบิ่งกระทางหวะ <laughs> มานปานนี้ ได้หลายแน่นอน <laughs> ให้มันได้เต็มตะกร้าเป็นประวัติศาสตร์เบิ่งดู เบิ่งค่ะเพื่อนๆ <laughs> มันข่อยย่างมาหรอบ่หม้องนี่ มันอันคือว่าแล้วเนาะ มันอันเลี้ยวเบิ่งยากอะนะ สีเดียวกับใบไม้ เพราะเป็นห้อยอันห้อยตีนอยู่นะ หรือว่าข่อยมาแล้วเทื่อนึง เห็ดดำแบบสีซีดๆแหมข่อยแยกถุง ข่อยบ่มั่นใจ กลิ่นมันบ่คือกันนะ นี่ค่ะ สวยเนาะ เออ กลิ่นเดียวกันแหละตัวเอง นี่อีกกลุ่มหนึ่ง โอ้ย นี่หย่อมหนึ่ง นี่ค่ะ <laughs> ใบไม้ปิด นะ โอ้ย ตาลายเลย นี่ค่ะ สีมันเบิ่งยากเนาะ ย่างวนหลายรอบอยู่เด้ ว่าซั่น เอาผ่านไปซื่อๆ โอ้ย หัวทิ่ม โอ้ย สวยตรงนี้ สวยให้ค่ะ ดอกนี้หน่อย ย่านเหยียบพี่น้องเอ้ย ดอกน้อยๆ อันนี้บานจนเฒ่า ดู เนี่ย ต้องวนมาเบิ่งค่ะ